เชื่อไหม ก่อนที่ผมจะมามามาให้ให้เพื่อนๆวันนี้นะ อย่างเงี้ย ผมตกผลึก ฟังฟังห้าครั้งอ่ะ ห้าครั้งเลยนะ แล้วผมมันนิ่งแล้ว ฟังครั้งที่หกเจ็ดเออมันยังเหมือนเดิมนะฟังครั้งที่แปดเหมือนเดิม ร่วมสิบครั้งนะ เชื่อไหม ผมฟังคลิปร่วมสิบครั้งอ่ะสิบรอบอ่ะ แล้วมันนิ่งเลยมันไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว ฟังเหมือนว่าเออไม่มีอะไรเพิ่มแล้วเออมันถึงอะไรออกมาเอาเนื้อหามาให้ให้เพื่อนๆฟังอย่างเช่นอาจารย์เลลี่อาจารย์สมายเนาะที่ได้รับเนื้อหาไปนี่คือหมายว่ามันนิ่งแล้วอ่ะ <laughs> มันนิ่งแล้วนะพี่จูถ้าไทยไม่เจอโค้ชไอซีเลยค่ะคิดถึงค่ะ <laughs> เอ่อโค้ชไอซีเหรอท่านมีธุระจริงอ่ะโอ้โหท่านไปอ่าตอนนี้ท่านอัดเนื้อหาอยู่ เออท่านเตรียมเนื้อหาให้พวกเราอ่ะนะคือเอ่อเนื้อหามันต้องมีมีแบบเกลาอ่ะคัดแล้วคัดอีกคือผมบอกอ่ะ ก็เรียนทางโค้ชซีว่าเนื้อหาที่อาจารย์มีอ่ะมันต้องช่วยเกลาแล้วก็ฟังกันหลายๆรอบนะแล้วก็ออกมากันออกมาเป็นเป็นอย่างนั้นแล้วเอาหนึ่งส่วนหนึ่งก็เอาเรื่องของจิตวิทยาของท่านด้วยเอามาเอามาย้ำด้วยกันนั่นนะตอนนี้ท่านก็ทำเกี่ยวเนื้อหาค่อนข้างจากเวลาแล้วก็ลูกศิษย์ท่านก็มีเยอะเหมือนกันเนาะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเนาะอ่าคุณวรยศสวัสดีครับคุณวรยศอ่าสวัสดีครับคุณอ่าสมัยก็ส่งใจเนี่ย เขาเรียกว่าเรียน ข้อหนึ่งเนาะ ข้อหนึ่งนะการที่เราจะเป็นสร้าง สร้างทีม สามารถที่จะถ่ายทอดได้ กับอะไรได้เนี่ยใช่ไหมฮะเราก็ต้องมีการเรียนรู้ก่อนใช่ไหมฮะเออผมบอกข้อหนึ่งเรียนอะไรเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อรู้รู้ให้มันชัดแจ้งแจ่มแจ้งอ่ะไม่หมดมันรู้หมดทุกอย่างเออในเรียนเนื้อหาที่เก้าสิบ เก้าสิบเนื้อหาเนี่ยเรียนให้รู้แจ้งก่อนเอาแค่นี้ก่อนหนึ่งข้อหนึ่งนะระดับการเรียนรู้คือหนึ่งเรียนเพื่อรู้ อ่า ข้อมาคือข้อที่สองระดับการเรียนรู้ข้อที่สองมันก็จะเพิ่มขึ้นนะเออเรียนรู้ข้อที่สองคืออะไรเออ ลงมือทำ อย่างเงี้ย ลงมือทำยังไงล่ะเออก็เอาเก้าสิบเนื้อหาน่ะ ก็ออกมาพูดอ่าอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยวันนี้บทที่สิบแปดนะอันนี้จะมีการเวิร์กช็อปให้เลยนะอ่าในเวิร์กช็อปนะอาจารย์เรียกอาจารย์สมายหรือพี่จุดูนะผมก็จะทำเงี้ยเออผมจะพูดอย่างเงี้ย เวลาเวิร์กช็อปก็ทำเงี้ยเออคือเราสามารถดูเนื้อหาได้ท่านไม่ต้องเป็นเป็นกังวลว่าเออ มันต้องมีมีแล้วเราไม่สามารถที่จะจำจำเนื้อหาได้หมด เราดูได้เลยเนี่ยเงี้ย ความสำเร็จ ดึงความสำเร็จ ภาษาอังกฤษว่า success bring success เนาะเออ เอาจริงเอาจริงเอาจังกับชีวิต ตัดสินใจสำเร็จ ปลดเบรก เหยียบคันเร่ง ให้สุดๆปลดเบรกเหยียบคันเร่งให้สุดๆมีขั้นตอนการเรียนรู้อย่างนี้ เอาอย่างนี้นะง่ายไหมข้อหนึ่ง เรียนเพื่อรู้ เรียนยังไงอ่ะเรียนให้เข้าใจ ให้รู้ รายละเอียด นะฮะ ให้ชัดแจ้ง ข้อหนึ่ง เรียนรู้อย่างเงี้ย ทำไปเลยฮะ อ่านฟัง ผมฟังมาต้องสามรอบ สามรอบขึ้นฮะมันถึงจะตกผลึก มันจะไปตกผลึกประมาณรอบที่ห้าแบบ มันนิ่งแล้วเออไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วสวัสดีครับคุณอ่าคุณนิกกี้นะฮะอ่าคุณประชิดพลังบวกเข้ามาแล้ว ประมาณห้านะห้าห้าจะตกผลึกแล้วมันจะนิ่งแล้วมันจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว ฟังจนว่าไม่มีอะไรเพิ่มอ่ะ เข้าใจไหมฮะฟังครั้งแรกนะ ครั้งสองมันโผล่มาได้ไงฟังครั้งที่สามเอ๊ะมันโผล่มาได้ไง ฟังที่สี่เริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะนิ่ง ห้าครั้งอ่ะ ฟังห้ารอบมันจะนิ่งแล้วไม่มีเพิ่มแล้ว ฟังจนเป็นอาจารย์เลยอ่ะ อาจารย์ผมสอนจนผมฟังแล้วผมเป็นอาจารย์เลยอ่ะ พอเห็นไหม ฟังจนเป็นอาจารย์อ่ะเออฟังเป็นเหมือนกับท่านสอนเราอ่ะ แล้วก็เอาคำพูดของท่าน มาท่องมามาฝึกมาหัดทำ จนเป็นนะนะเออ จนเป็นตัวเราแล้วก็เป็นท่านด้วยเอามาผสมกัน อย่างเงี้ย ห้ารอบตกผลึกเลย นะ โอเคเนาะข้อหนึ่งนะเรียนเพื่อรู้ให้ได้แจ่มแจ้งข้อสองคือ ลงมือทำ ก็คือเนี่ยเอาเนื้อหาเนี่ย มันต้องมีการเรียนรู้ระดับที่สองคือเอามาลงมือทำคือออกมาหน้ากล้องเอาอย่างเงี้ยเอามาเลยข้อสองเนี่ยข้อสองด้วยนะ รู้แล้วเอาไปลงมือทำทันที รู้แล้วเอาไปลงมือทำทันทีแน่ทำให้ได้ให้เกิดชำนิชำนาญแน่ จนให้เกิดเป็นทักษะ อย่างนี้ได้แล้วนี่คือได้แล้วเอามาคุยอย่างนี้เลยนะนี่คือการออก มาหน้ากล้องเขาคุยอย่างนี้นะอ่า นะอย่างนี้เลยฮะเอามาดูเลยไม่เป็นไรครับ เออใครจะจำได้เนาะเนี่ย เรียนระดับที่ครั้งที่สองคือเรียนรู้แล้วเอาไปลงมือทำ ทำให้ได้ให้เป็นนะให้ชำนิชำนาญ จนให้เกิดเป็นทักษะนี่คือเรียนรู้ระดับข้อที่สอง อ่าเรียนรู้ระดับข้อสอง ก็อย่างเงี้ย ก็เอาความรู้ที่อาจารย์ให้เป็นคลิปเป็นอ่าเป็นคลิปไปเป็นสรุปเป็นเนื้อหาอย่างที่ทางโค้ชไอซีเนาะเขาให้สรุปเป็น เป็นบทบทให้แล้วตอนนี้บทหนึ่งถึงบทสิบแปดแล้วตอนนี้ ไอมอนนะอาจารย์ไอมอนกำลังพูดถึงเรื่องบทสิบแปดเป็นเวิร์กช็อปให้กับ เพื่อนๆดูว่าเวลาทำทำอย่างนี้ไม่ยากไม่ยากเลยเอานี่เลยเอาของโค้ชไอซีมาอ่านเลยเนี่ย ง่ายไหมอ่ามันไม่ไปไหนแล้วมันอยู่ถ้าว่าโค้ชไอซีเขาอ่าอ่าเขาเรียกตกผลึกมาแล้วอ่านไปนี่แล้วง่ายเลย พอมาเรียนรู้พอมาดูเนี่ยการเรียนรู้ระดับที่สามคืออะไร พอหลังจากที่เราลงมือทำมาการออกมาหน้ากล้องแล้วออกมาไลฟ์สดแล้ว หัดมาทำคลิปทำอะไรนะเออนะเรียนรู้นะทำยังไงเวลาทำคลิปการไลฟ์สดยาวไปหนึ่งชั่วโมงเราก็ดูว่าจะตัดสักห้าคลิปเราก็ดูเนื้อหาเออข้อนี้เอาสักสิบนาทีหรือห้านาทีข้อสองห้านาทีอะไรเงี้ยคือการวางแผนว่าเราจะทำห้าคลิปต่อวันใช่ไหมหรือสามคลิปก็ลองเนื้อหาไปอย่างนี้เลยนะเห็นไหมยากเลยข้อที่สาม รู้แล้วเอาไปสอนไปถ่ายทอด ให้ได้ให้เป็น ทำให้เกิดประโยชน์ทวีคูณ รู้คำที่อันดับข้อที่สามคือเอาไปถ่ายทอด ก็เอาไปสอนอย่างเช่นว่าผมก็เอาไปสอนอย่างเงี้ยสอนทางทางไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไอลี่อาจารย์อะไรสมายหรือพี่จุเนี่ย เอาไปถ่ายทอดก็เป็นเนื้อหา คือเอาไปสอนได้ถ่ายทอดกันแล้วมันจะเป็นการเรียนรู้ที่เยี่ยมยอด มันทำให้จำเข้าในเลือดเลยเนาะ เห็นภาพยัง ข้อหนึ่งทวนนะข้อหนึ่งเรียนเพื่อรู้ก่อน เรียนให้รู้ก่อนเอาให้มันตกผลึกนะเรียนให้รู้ผลึกให้ตกกดให้ตกผลึก เรียนข้อสองคือเอาไปลงมือทำให้ชำนิชำนาญ ไอออกมาหน้ากล้องอ่านคลิปหน้ากล้องเลยไม่เป็นไรฮะอ่านไปเลยฮะไม่เป็นไรฮะเออคนเขารู้ว่าเป็นเนื้อหาที่ เออเรา มีสคริปต์เตรียมมาเรียบร้อยข้อที่สามคือถ่ายทอดคือสอนต่อได้เป็นระดับขั้นที่สามเนาะเอาค่อยเห็นภาพเนาะเอ่ออันนี้ทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ล่ะ หัวข้อเขาบอกแล้วไงการสร้างทีมเนาะ การสร้างทีมต้องถ่ายทอดเป็นถ้าเราไม่มีไม่สามารถที่จะถ่ายทอดเป็นหรืออะไรบอกใครได้มันก็จะไม่เกิด พลัง Human Asset เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่ง ซี อี โอ TikTok ไม่ใช่ก็คือไงฮะมีการครอบครองผู้คนได้มากที่สุดก็คือเช่นเดียวกัน เราก็ต้องการครอบครองผู้คนเหมือนกับ TikTok เราต้องทำเหมือนกับ ซี อี โอ TikTok ที่เขามีผู้คนถึงเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรของโลกเห็นยังเราก็เช่นกันเราก็ต้องไปครอบครองสักเท่าไหร่เดียเอาตั้งไปเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนก็ตั้งไปจริงไหมจริง เราก็ต้องทำเหมือน TikTok นี่แหละ เออคือครอบครองไงก็เนี่ยเมื่อเราไม่สามารถที่จะ สร้างตัวตนเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบให้กับผู้คนได้ เออแล้วเราจะมีประชากรได้ไงอ่ะ เราจะมีประชากรเหมือน TikTok เหมือน ซี อี โอ TikTok ได้ไงอ่ะจริงไหมจริง เออนะเอามีเอาอยากเอามีเท่าไหร่ดีพี่จุก อ่าพี่จุกกับโค้ชไอลี่กับทางอ่าอาจารย์สมายทางเอ่ออาจารย์สมายใช่ฮะอาจารย์ลีบอกจริงที่สุดค่ะเออ นะ นั่นแหละ เห็นไหม เมื่อไหร่เรามี มีประชากร เหมือนกับ ซี อี โอ TikTok ที่เขามีนะ หรือมีรุ่นพี่ที่เขามีเป็นหลักแสนหลักล้านเกิดจากการเกิดการสอนนี่แหละเกิดการถ่ายทอดเขาถ่ายทอดเป็นเขาก็สามารถที่มีผู้คนมากขึ้นแล้วถึงตรงนั้นเมื่อมีผู้ ที่จะชื่นชมท่านชื่นชอบท่านแล้วชวนติดตามท่านไปทุกที่ทุกแห่งหนเห็นหรือยัง